สวัสดีครับกับผมนายณรงค์ เสมียนเพชร คนดีศรีจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณธรรม 5 ประการที่ ตัวผมเองได้ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องใช้ภายในครอบครัวผมก่อนนะครับ และก็ ต่อไปก็ขยายในองค์กรธุรกิจของตัวเองนะครับ ให้ทุกคนมี คุณธรรมจริยธรรมเข้ากับหลักการหลักคุณธรรม 5 ประการนะครับ ความพอเพียงนี่เราก็ทำให้เห็นเช่น ประเภททุกอย่างนะ ของใช้ไม้สอยต่างๆที่เราเสื้อเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับที่เราใช้อยู่ประจำเนี่ยเราก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่านะครับเป็นตัวอย่างให้ดี สุจริตนี่บังเอิญผมโชคดีนิดนึงนะครับที่พ่อแม่เนี่ยตอนเรียนหนังสือเอาไปฝากวัด โดยเฉพาะเมื่อจบมัธยมออกแล้วนี่มาทำกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสที่วัดทานน้ำไหลหรือสวนโมก ท่านได้เน้นหนักนะครับเรื่อง การสุจริตโดยเฉพาะ ศีลห้าท่านถือได้เป็นประจำการสุจริตครับโดยอาศัยศีลห้าเป็นหลักในการปฏิบัติตัวครับ คำว่าจิตอาสาเนี่ยถ้าเราฝึกไปแล้วนะครับมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันจะระเบิดขึ้นมาจากภายในนะครับจากภายในจิตใจของเราว่าทำแล้วเนี่ย ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนนะครับนี่คือจิตอาสาเพราะว่าเรามีความสุขมีความสบายใจแล้วในการทำงานอันนี้เราก็สอนให้เขาจำทำให้เขาดูและก็เป็นอยู่ให้เขาเห็นโดยเฉพาะพฤติกรรมของเราต่างๆนะครับเราปลูกฝังจากเยาวชนก่อนนะครับเยาวชนต่างๆนะครับโดยเฉพาะ เด็กนักเรียนนะครับที่ ผมมีโอกาสนะครับได้ไปถ่ายทอดไปพูดคุย นะได้รับเชิญจาก ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆให้ไปพูดเรื่อง เด็กดี นะครับผมได้เอาหลักเด็กดีความดีคนดี5ดีของท่านพุทธทาสไปพูดให้เด็กๆได้ฟังว่า ดีที่หนึ่งข้อหนึ่งคือเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ข้อที่สองเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน ข้อที่สาม เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ข้อที่สี่คือเป็นคนดีเป็นสาวกที่ดีของศาสนาข้อที่ห้าคือ เป็นพลเมืองดีของประเทศนะครับ